สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเกม Tormented Souls นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Resident Evil ภาคแรกๆ แล้วก็พวก Alone in the Dark หรือว่า Silent Hill อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเกมแนวล็อกมุมกล้อง ไม่ใช่แนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งหรือบุคคลที่สามนะครับ จะเป็นแบบแนวเกมแบบยุคเก่าเลยนะครับ แต่ว่าผมเล่นเกมนี้จบไปแล้ว แต่วันนี้จะมาเล่นให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้เกมนี้เป็นตัว demo นะครับ และ cutscene ก็น่าจะไม่ข้ามนะ ด้วยความที่มันเป็นตัว demo ก็เลยแบบมันมันจะเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะจบโดยอัตโนมัตินะครับ เกมนี้ลดราคาอยู่นะ แต่ว่าถึงแม้ผมจะเล่นไปแล้วแล้วก็ถูกใจในบางเรื่องแต่ว่าด้วยความที่ตัวละครเดินช้ามากๆในเกมในเกมนี้ผมบอกเลยว่าตัวละครเดินช้านะครับแม้แม้จะวิ่งแล้วก็ตาม ผมก็เลยไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไหร่อ่ะ
A letter for me? I never receive letters.
จดหมายสำหรับฉันเหรอ ฉันไม่เคยได้จดหมายแบบนี้มาก่อนเลยนะ แล้วก็เสียงพากย์กับซับไม่ตรงกันด้วยนะฮะ โอเค แต่ว่าพวกไฟล์และพวกนี้ผมจะพยายามไม่อ่านนะ เราจะเล่นๆไป ดูจากหน้าซองแล้วก็เปิดออกมาจะเจอรูป อ่ะ หัวฉันเป็นไรเนี่ย คิดว่าจะทิ้งเราไว้ที่นี่ได้อย่างนั้นเหรอ
It's been two weeks since I received that letter from the Wildberger Hospital.
สองอาทิตย์แล้วที่ฉันได้รับจดหมายนั้นมา
Since then,
กับ รูปภาพนั้น
I haven't been fine. I can't get out of my head the image of those little girls.
หลังจาก นั้นฉันก็รู้สึกไม่สบายตลอดเลย
I can't sleep.
ฉันเอาภาพ
And when I am able to fall asleep, it's only to dream horrible nightmares.
นั้นที่ ฉันเห็นออกจากหัวไม่ ได้
I need to know what's going on.
ทุกคืนที่ฉันนอน
What's the meaning of all of this?
หลับ ฉันจะฝันร้ายตลอด เลย
I'm going to the Wildberger Hospital in hopes of finding some answers about this strange photo.
ที่ได้เห็นภาพนั้น ตัวเอกก็ เลยมาที่โรงพยาบาลนี้เพื่อ มาหาคำตอบนะครับ
I need to know what's going on.
แล้วก็มาคนเดียวด้วย นั่นสกูตเตอร์เหรอผมเพิ่งสังเกต เท่าที่ผมเข้าใจนี่ไม่ใช่ภาพที่ render real time นะครับ นี่น่าจะเป็นวิดีโอมากกว่า ผมยอมรับนะว่าผมไม่เคยเล่นเกม Resident Evil ยุคแรกๆ ยุคที่แบบควบคุมด้วย Tank Control มาก่อนนะครับ Silent Hill ก็ไม่เคยเล่น Alone in the Dark ก็ไม่เคยนะครับ เออโดนตีหลัง แล้วคือด้วยความเป็นเป็นเกมยุคเก่าเนี่ยมันก็เลยแบบ มีมีจำพวกปริศนาเยอะมากเลย เออใช่แล้วลืมบอกครับเกมนี้มีฉากนูนด้วย แต่รู้สึกว่าจะมีแค่ฉากเดียวนะ ก็คือฉากต้นเกม แต่เดี๋ยวถ้ามีปัญหาเดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากันอีกทีแล้วกัน <laughs> มันคิดดีไม่ได้เลยนะ หลังจากโดนตีหัวแล้ว ตื่นมาอีกทีตัวเองก็เปลือยอยู่บนอ่างน้ำ แถมมีท่ออะไรมาเสียบปากด้วย สังเกตนะครับว่าเธอตอนที่เธอเข้ามาตอนแรกเนี่ย เธอไม่ได้มีภาพปิดตา แต่รอบนี้เธอมีนะครับ บางอย่างมันกดสำรวจได้นะ แล้วตัวเอกก็จะเอ่อแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งนั้นนะครับ แต่ว่าผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน เปิดผ้าออกมาครับ พบว่าดวงตาตัวเองหายไปข้างหนึ่ง เปิดเกมมายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> ตัวเอกก็โดนขนาดนี้แล้ว มีบันทึกครับ เป็นคำใบ้สำหรับปริศนานะครับ แต่ว่าง่ายๆเลยครับ เปิดตรงนี้มาแล้วคุณจะได้นาฬิกานะครับ แล้วก็ดูว่าเวลาเท่าไหร่ แค่นั้นแหละครับ หนึ่งสองสามห้านะครับ ได้กุญแจมา ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรใน demo นี้นะ กดทีนึงครับ แล้วก็มาที่ประตู ใช้ไอเทมตัวเอกของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเธอเข้าไปอยู่ในความมืดนานๆเนี่ย เธอจะ เธอจะเหมือนกับมีอาการจิตตกหรือภาพหลอนครับ แล้วอยู่ไปสักพักหนึ่งตัวเอกก็จะ game over นะครับ โดยอัตโนมัติ จากนั้นก็ถือไฟแช็กตามไปด้วยแล้วกัน กด spacebar นะครับ ผมใช้คีย์บอร์ดนะ ไม่ได้ใช้พวก เอ่อ จอยนะฮะ controller เก็บบันทึกเก็บไอเทมมาฮะ แต่ต่อให้เก็บบันทึกมาผมก็ไม่อ่านนะ ผมเก็บมาเป็นกิมมิคเฉยๆ ตรงนี้จะมีเข็มฉีดยา มีไอเทมตรงนี้ เกี่ยวกับปริศนา เมื่อกี้เอามาไอเทมเมื่อกี้นะครับ เนี่ยที่คล้ายๆกับพวกมอนฟิล์มอะไรพวกเนี้ยเอามา save พวก เอามา save ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันไม่มีระบบให้เลือกความยากนะ ผมไม่แน่ใจว่าตัว Game เต็มมีหรือเปล่า แต่ถ้าเล่น demo แล้วยังไม่มีเนี่ย ผมผมก็คิดว่าตัว Game เต็มไม่ก็ไม่น่าจะมีเหมือนกัน น่าจะเป็นความยากระดับเดียว ก็คือมี save ที่จำกัดครับ หรือก็คือ ทุกคนที่เล่น Game นี้ก็อาจจะเจอศัตรูที่ เอ่อเลือดเท่ากันโจมตีเท่ากันนะฮะ ไม่มีหมวกความยากให้เลือก แต่ Game นี้มันก็อาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ อย่างน้อยก็ใน demo นะครับ เมื่อกี้เก็บแผนที่กับบันทึกมา บางที่ไปได้แต่ว่ามันไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะฮะ ไปแล้วมันก็ไม่มีไอเทม ข้ามเลยแล้วกัน มาใต้บันไดตรงนี้ครับ เจอตะปูเก็บไป เปิดล็อกเกอร์มา เจอกุญแจ แต่ยังใช้ไม่ได้ เจอบันทึก เก็บมา เฮ้ย วีลแชร์ ไหนออกมาฝั่งนี้เหรอ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย quick turn แบบเมื่อกี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าตัว Game มันมีปุ่มให้กดแบบนั้นหรือเปล่า แต่ว่าผมค้นพบด้วยตัวเองว่ามันต้องกดตัว S แล้วก็ Shift พร้อมกันนะครับ แต่ก็คือกด S ก่อนแล้วค่อยกด Shift cutscene กดคลิกซ้ายเพื่อข้ามได้นะฮะ แต่ผมจะไม่ข้าม Quick Turn แล้วก็เดินไปครับ เรายังสู้ไม่ได้ เข้าห้อง X-ray Room มา Dialog ตรงนี้ผมจะข้ามนะครับ แต่ว่า cutscene ตรงนี้จะไปข้ามแล้วกัน
Audino Aradia ipse.
ดูภาพรวมก็คือคนนี้เป็นบาทหลวงแน่นอน
Why?
เสียงพากย์กับซับไม่ตรงกันนี่ก็เป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบนะ คือมันไม่ได้เป็นแค่บางจุดมันเป็นหลายจุดเลยอะ เมื่อกี้ได้ปืนตะปูมานะฮะ อาวุธชิ้นแรกของเรา เมื่อกี้ก็เป็นบันทึกที่สอนการใช้นะครับ เก็บตะปูมาตรงนี้ ตะปูก็คือ เอ่อลูกกระสุนนั่นแหละครับ มีโครบาร์อาวุธระยะประชิด เดี๋ยวเราจะไปจัดการ เจ้าตัวเมื่อกี้ก่อนเลยนะฮะ มีอยู่สิบนัด กดคลิกขวาเล็งค้างไว้แล้วก็กดชิปมันจะเป็นการหลบถอยหลังมานะฮะ แต่ผมไม่ค่อยใช้อะ โอเค เมื่อล้มแล้ว เอาอาวุธระยะประชิดตี ซ้ำสองอีกทีหนึ่งตาย โอเค จริงๆจะยิงไปให้ครบสิบนัดก็ได้นะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธระยะประชิดครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบประหยัดกระสุนนะครับ โอเค จัดการได้แล้วก็ไปต่อนะครับ เก็บบันทึกมาตรงนี้ หุ่นตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร เพราะเล่นมาหลายรอบแล้วมันก็ไม่ทำอะไรเราเหมือนเดิมนะฮะ ใช้โครบาร์ ถ้าทำได้ผมจะเล่นแบบ ไม่เจ็บ ไม่เซฟ และไม่ตายนะฮะ ตะปู แผนที่ ซึ่งจริงๆผมเน้น ผมอาศัยในการจับทางเองมากกว่านะ แผนที่ เหมือนแบบแค่บอกว่าเราอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ จริงๆมันนั่นก็หน้าที่ของแผนที่นะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านั้นไง อ่ะ เปิดนี่มา ภารกิจเราตอนนี้คือต้อง ต้องทำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานครับ หมุนตามนี้ แล้วก็ไปเปิด เครื่องใช้ไฟฟ้ากัน เปิดเสร็จแล้วไม่ต้องไปหาบาทหลวงนะครับ เอาล็อกประตูตรงนี้ออกได้เลย แล้วก็กลับไปจุดเดิมครับ จุดก่อนหน้าที่เรามาจะมีประตูที่สามารถเปิดได้ ถ้าเกิดว่ามีพลังงานไฟฟ้านะครับ ไปกันเลย แล้ว แล้วตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ ทำไมตัวละครเอกถึงเดินขึ้นบันไดอย่างไงก็ไม่รู้ เป็นจุดเดียวเลยนะ ไม่รู้ว่ามีจุดอื่นอีกหรือเปล่าที่ผมไม่ได้ไปนะครับ แต่ว่ามันไม่สำคัญ ก็เลยไม่ได้ไปเช็ค อ่ะ ประตูตรงนี้ที่แรกนะฮะ เก็บบันทึกมา กดกลไกตรงนี้จะมีทางลับ แต่จริงๆเราก็ต้องไปทางนั้นอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะควรจะเรียกทางลับหรือเปล่า อันนี้ได้หัวใจมา อ่ะ พลาสติก หัวใจพลาสติกนะครับ ได้ทั้งสองข้างเลย เก็บตะปูตรงนี้ก่อน แล้วก็ลงไปนะครับ อ่า เจอม้วนฟิล์มอีกแล้ว แล้วก็ปริศนาตรงนี้จริงๆไม่เชิงเรียกปริศนานะ เป็นกลไกเล็กๆนะครับ ใช้ไฟแช็กจุดเทียนไขสองเทียนนี้ อู้ jump scare น่ากลัวจังเลย เฮ้ย มือทะลุได้ มือทะลุกระจก นี่มัน นาเนียหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย สมัยนี้มีใครทันนาเนียไหมอะ ตายแล้วอยู่ดีก็รู้สึกแก่ขึ้นมา เหมือนทะลุมิติมาอยู่อีกโลกหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่อิงวิทยาศาสตร์เลยหรือเปล่านะ หรือว่า เป็นไสยศาสตร์ไปเลย แต่ผม เอ็นเอียงไปทางไสยศาสตร์นะ ในห้องนี้จะมี monster อยู่ตัวหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัว wheelchair เมื่อกี้นะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช้แปดนัดนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่เสี่ยงใช้ <laughs> อาวุธระยะประชิด เนื่องจากว่ามันโจมตีระยะไกลนะครับ ไม่อยากจะเสี่ยงเหมือนกัน ด้วยความที่มันเป็น auto lock นะครับ เวลายิงมันก็เลยแบบจะดูง่ายง่ายขึ้น ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ลงไป เอาหัวใจพลาสติกใส่ ตัวเด็กทารกตัวเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเป็นเด็ก <laughs> ซึ่งเป็นตุ๊กตาเด็กนั่นแหละ ไม่ใช่เด็กจริงๆหรอก พอขึ้นไปแล้ว กลับมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ กดสวิตช์สับ แล้วเราก็จะได้ไอเทมนี้มา ใช้ได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว โอเค ไปละ เมื่อคุณออกมาแล้ว คุณจะได้ยินเสียงกรี๊ดนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับ quest นะครับ แต่ว่าผมเข้ามาดูให้เป็นกิมมิค นี่ จะพบว่าเธอหายไปแล้วนะครับ ถามว่าหายไปไหน ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หาคำตอบไม่ได้ โอเค นั่นเป็นทางที่เรามา เราต้องไปทางนี้ ใน demo น่าจะมีห้อง save แค่ห้องเดียวนะ หยิบปืนขึ้นมาครับ จะกด R reload ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องไป combine ในหน้าเมนูครับ โอเค ตายละ ในมอน <laughs> ในนี้จะมี monster สองตัวนะครับ เฮ้ย ไอเด็กนี่ ตอนแรกมันไม่ได้มานั่งตรงนี้นะครับ ถ้าใครสังเกต โอเค ตรงนี้ก็จะเข้าได้ละ ตรงนี้จะมี ไอเทม เอามาใส่กับกุญแจนะครับ ผมหมุนเลยแล้วกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตามนี้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ค่อยไปแก้ในหน้างานอีกที ตรงนี้จะมีเข็มฉีดยา แล้วก็ไม่มีอะไรละ ไปได้เลย เมื่อกี้อาจจะได้ยินเสียง monster อยู่นะ เพราะว่ามันมี monster อยู่อยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ ถามว่าจะจัดการไหม ผมก็ไม่เคยที่จะปล่อยมันทิ้งนะฮะ ส่วนใหญ่จะจัดการตลอด โอเค แล้วก็กลับไปใช้กุญแจนะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเอง โอเคครับ ถูกต้อง เข้าห้องไปเลย ห้องนี้ไม่มี monster นะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ นอกจากไม่มีไม่มี monster แล้วยังมี First Aid อีกต่างหาก กล่องปฐมพยาบาล เติมเลือดได้มากกว่าเข็มฉีดยาแน่นอนครับ ได้ไอเทมที่ได้ไอเทมที่สามารถ combine กันได้อีกแล้ว ซึ่งก็คือไอเทมสุดท้ายแล้วแหละที่จะได้ใช้ใน demo ตัวนี้นะฮะ แต่ผมคิดว่าในตัว Game เต็มเนี่ยน่าจะมีการสลับกันนะฮะ กลับไปที่เดิม เป้าหมายต่อไปของเราคือไปที่ main hall ให้ได้นะฮะ ซึ่งเราก็มาผ่านตรงนี้นี่แหละ ใช้ไป เกมนี้มันก็เล่นได้เพลินๆแหละครับ แต่แค่ผมไม่ค่อยชอบการเดินที่มันเชื่องช้าของตัวละครเท่านั้นเอง ในอนาคตจะซื้อมาเล่นไหม รอดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะผมคิดว่าจะมีเกมที่สนุกกว่านี้อีก แต่คือมันเกมเนี้ยมันมันไม่ได้แย่นะ มันก็สนุกอยู่พอพอตัวแหละ มันก็เล่นเพลิน เออ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในที่ที่แสงไฟก็ยังไปไม่ถึง ถ้าคุณชอบ demo นี้ อย่าลืมซื้อมาเล่นด้วยนะ ขอบคุณที่เล่น ผมลืมบอกไปเสมอนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเล่นเกมเนี้ยไปเล่นก่อนที่ผมที่จะมาดูผมก็ได้ เพราะผมจะใส่ลิงก์เกมไว้ใต้ description อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นกันได้ ถ้าเกิดว่าใครดู demo แล้วชื่นชอบอยากจะซื้อตัวเต็มมาเล่นก็ลองซื้อมาเล่นกันดูนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมคงจะปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เอาไว้ถ้าอยากเล่นจริงค่อยมาเล่นนะครับ โอเค บ๊ายบายฮะ